สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้ารถบ้านสหยานยนต์ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้จะมารีวิว TOYOTA REVO นะ คันนี้ Double Cab 2.4 Entry Pre Runner เกียร์AUTO นะคะ มี ABS นะ มี Airbag นะคะพวงมาลัยมัลติมาพร้อมล้อแม็กสวยแบบนี้เลย เดี๋ยวพาไปชมภายในกันเลยค่ะ
ภายในนะคะจะเป็นกระจกแบบปรับไฟฟ้านะคะ มาพร้อมกับพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน คันนี้ไมล์วิ่งมาน้อยมากๆ วิ่งมา 20,000 กิโลเท่านั้น ร้านเราไมล์แท้ไมล์จริงนะคะ คันนี้จะเป็นเบาะผ้านะคะ รอบคันเลย แล้วก็ที่สำคัญนะคะ เกียร์AUTO ด้วย คันนี้สวยมากๆ รถมือเดียวนะคะ สภาพเหมือนป้ายแดงเลยเดี๋ยวไปดูด้านหลังห้องผู้โดยสารนะ อันนี้จะเป็นภายในนะคะ ตรงกลางนะสามารถวางแก้วน้ำวางพักแขนได้นะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูช่วงล่างกันต่อเลย
ช่วงล่างคันนี้เดิมๆนะคะแหนบเดิมโช้คเดิมเลยท่อเดิมนะคะ ยางอะไหล่ครบนะลูกค้า แล้วก็ล้อเป็นปีใหม่ด้วยนะคะ
รถสวยนะคะ สภาพใหม่นะคะ รับประกันไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมนะ รถไม่เคยเกิดอุบัติเหตุนะคะ ถ้าลูกค้าสนใจนะคะ เดินทางเข้ามาได้เลยที่สหยานยนต์นะคะ จังหวัดนนทบุรีนะ อยู่ถนนเส้นรัตนธิเบศร์ติดถนนใหญ่แบบนี้เลยนะคะเดินทางมาง่ายนะ ติด MRT สายสีม่วงด้วยนะคะ เมื่อกี้นะ สถานีบางกระสอทางออกที่1นะคะ ลูกค้าต่างจังหวัดนะคะ ถ้าใครยังไม่สะดวกเดินทางเข้ามานะ ทางเรา มีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ฟรีถึงหน้าบ้านเลยนะคะ ในส่วนนี้เราไม่คิดค่าจัดนะคะ แล้วก็ไม่มีค่าใช้จ่ายด้วย ตอนนี้มีโปรโมชั่นนะ ราคาพิเศษทุกคันเลย โปรโมชั่นฟรีดาวน์นะคะ ฟรีค่าจัดไม่ใช้เงินออกรถนะคะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเครื่องยนต์
เครื่องยนต์คันนี้เป็น 2,400 ซีซีนะคะ ปี 2022 ปีใหม่ไม่น้อย เครื่องยนต์รับประกันไม่มีอุบัติเหตุพลิกคว่ำชนหนักน้ำท่วมแน่นอนนะคะ แล้วก็เรามีใบคุ้มครองให้จากสคบด้วยนะ มาที่ราคาคันนี้นะคะ Toyota REVO Double Cab 2.4 Entry Pre Runner ปี 2022 เกียร์AUTO คันนี้ ราคา 659,000 บาทเท่านั้นนะคะ ถ้าลูกค้าสนใจนะ สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยที่เพจรถบ้านสหยานยนต์หรือว่าโทรเข้ามาที่เบอร์โทรหน้าเพจได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ